ราชนาวีระยองปี 2009 นะครับ ตัวที่เราพูดถึงกัน ก็จะมีการนำวรรณคดีของเรื่องพระอภัยมณีสุดสาครนะครับ ก็เอาตัวม้านิลมังกรเนี่ยมาดีไซน์อยู่บนเสื้อ สังเกตว่ามันจะเป็นการ collab ของ 2 ทีมเลยเพราะว่าปีนั้นราชนาวีเนี่ยย้ายไปเล่นที่จังหวัดระยอง ใช้สนามระยองเป็นรังเหย้าแฟนบอล fever มากหมื่นคนสนามแตกทุกนัดนะครับ ตรงโลโก้ของ 2สโมสรก็มีเช่นธงของสโมสรราชนาวีเดิมเอง แล้วก็ตาโลโก้ของทีมสโมสรปัจจุบัน แล้วก็มีการลงลายน้ำนะครับ ของม้านิลมังกรอย่างลงตัว แล้วก็ปีนั้นน่ะไทยลีกปีนั้นต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่แบบใหม่สปอนเซอร์ในเสื้อมันเลยน้อย มันก็เลยทำให้เสื้อมันดูไม่รกปีนั้นมีสปอนเซอร์แค่แบรนด์เดียวคือ CP นะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือมันก็เลยทำให้เสื้อมันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เนี่ยมันมีการแปะธงทั้งสองฝั่งนะครับ arm ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีแบรนด์สปอนเซอร์แค่นี้ทำให้ลายน้ำของตัวม้านิลมังกรเลยดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ผมให้เป็น1ใน 5 เสื้อที่สวยที่สุดตลอดกาลของฟุตบอลไทยได้เลยตัวนี้นะครับ ส่วนทีม จังหวัดผมหยิบเอาทีมที่คิดว่าหลายคนน่าจะคิดไม่ถึงมาแล้วกันนะครับ มันก็จะมีทีมใต้สุดอย่างปัตตานีนะครับ อันนี้ก็เป็นปีที่เขาออกแบบเสื้อได้สวยมากนะครับ มีลายน้ำของสโมสร ลงบนผ้านะครับ แล้วก็มีสีสันที่ผมว่ามันถูกใจวัยรุ่นคือเขียวตัดเหลืองอย่างลงตัวนะครับถือเป็นปีที่สวยนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนี่จะมีการนำเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมการผลิตผ้า อย่างเช่นพวกลายผ้าไหมผ้าอะไรพวกนี้เป็นดีไซน์กับตัวเสื้อบอลอย่างเงี้ยสังเกตไหมตรงคอก็ทำเป็นลายผ้าไหมสวยงามมาก เสื้อก็ทำเป็นสีม่วงเรียบง่ายนะครับ แล้วก็เสื้อสมัยยุคปีนั้นนะส่วนใหญ่จะชอบทำพิมพ์ลงผ้าหมดก็ทำให้แฟนบอลดูแลได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องวัสดุพังเนี่ยอย่างพวกสปอนเซอร์พวกนี้ลงผ้าจริงๆผมชอบนะพวกที่แบบลงผ้าแบบนี้ ยกเว้นขอให้เป็นพวกโลโก้สโมสรเป็นปักเนี่ยทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นครับ